สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้องปูบ้องป่ามาปล่อยน้องมนอน้กลับมาพบกับข่อยอีกแล้วในช่อง YouTube นกชาแนลมอน้ก,กับมามาเชาะคุดมแมงกุจจีขี่ควายนั่นเอง <c oughs> อันนี้คนที่เขาไปน้ำกันมูนะคืออันนี้คือขี่งวน อันนี้คือขี้งัวที่ที่คอยเอางัวไปปล่อยปล่อยให้มันขี่แล้วเขาก็สอกสอกคุดเอาเขาจะเอาไปเขาจะเอาไปหลับอันนี้นะฮะนี่ไผที่ยังบ่เคยเห็นเดี๋ยวนี้เขาจะคุดต่อนะฮะัง้ เอาขุดเพื่อไปทำเมนูแซ่บๆโอ้เธอขุดถือมันไม่เห็นอเอาชีวิตรอดอยู่ในอยู่ในถุงนาน,นี่อันนี้ก็คือ บโฟกัสนีหนน่าอันนี้คือแมงแมงยังก็ลืมเออแมงกุจีกุจีขี้ควายนะฮะเฮาสซิเอาเอออัน,นอันนี้คือกุจีขีง้งวเฮาสิเอาไปทำเมนูอาหารแซ่แบๆในในมือสวยนี้อืม อืมเป็นตาสเต็กลายนะคือ <c oughs> ฉันอยากไปโศกให้แม่ฉันกินนะหายจังสีมันมันมันจะมีทำเจ็ยนห,หน้าบนเนื้อ <c oughs> ก็ใส่ยังกัาเปุ่นตีกันไปนะโอ้สิบเมตรสิบโดนมันฮะไหน, <ày. S 2> <laughs> น,นโอ้โหเนี่ยสวยมากน่ารักมากฮะวิธีป้อนยอป้อนยอนี่แม่ปอวัยเกี่กับยักษกินโอ้นี่ไงนี่ไง คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นบออันนี้แหละนี่ตัวนี้เลยหคุณผู้ชมหูน่ารักมากๆเลยอ่ะนี่น่ารักม้วงฟุ้งฟลิงหลายนะโอกมึงติดเงี้ยติดขี้มั้งตัวนี้มันน้อยโอ้โห อืมโอ้โอกุตเมนเอาเสียเอาไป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 คั่วคั่วคั่วเผ็ดคั่วเผ็ดเมงกุจ,จีคีงัวนะเอ้นลูกลูกลูกยอชนี่นี่นี่สวยมากสวยมากโอ้โห นี่นี่คือวิธีชีวิตขอ,ของของขนบ้านนอกคคอกนาหากินอยู่ตามทุ่งนาเอาศอกตามขี้มันนี่ก็มีนะอืมสอ,อ,องตุก tìm được cái gì như vậy chứ Đỉnh mình hòm nào không sớm Hòm có lông lìa đi Này nè Lắp với con Nè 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 Kỳ sao phải nhắc người dân Thế thầm ăn này có mẹ ăn này Nè nhà khuôn phút sớm Hãy subscribe không một đàn la biết tượng oh no <cười> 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 นี่นฉันมีสิมืออาซีบในการสอ,อเปิดไม้ตัวจะเมุนนี่โอ้นมันบ่มี กี่ก็ยังบังแจกี่ละ่ะสุคงคง<ป>นี่ก็จจกี่อ้าวคุณผู้ชมนี่นี่เราจะลัดมันนี่นี่จวกมันแล้วนี่คนขุดสวยมากสวยอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้ซ้ำนี้แล้วฮะไม่มีแล้วเราอยากได้หน่อยหนึ่งอยานี้ก่อนนะนอยางนี่มันคือขี้ขี้งัวมันคือควาย จะทำการเหม็นมากเลยนะคุณผ <existe> ู้ชมมันจะไม่เหม็นคือฉันเหมือมากเลยนะเดินนี้ก็อยากกินน้ำพ้าหาเดินเติบแต่ก็ยังไม่พบดูสวยมากนาฮะ อตัวแบบนี้แล้วนะมันจะใช้ได้โอ้นี่ไงบางโตัมันอาจจะปลอมโตคือขี้คว,วาเออขี้งัวเลยเออ <c oughs> <c oughs> บางอันมันจะเออเขาต้องเขาต้องสังเกตนะเขาต้องมีพิษไวบางอันมันมันมันโอ้บาสาอธิบายก็ โอ้นี่ไงนี่หืมกลิ่นมันแรงมากเลยคือแบบกลิ่นมันโคตรหอม

เมื่อยหลายลืมเอาน้ำม,มานะเพราะว่าเราไปไปหางไกลาจากหมู่บ้านก็หลายหลายสักทีมก็พอกินอยู่นะนเราสิกัดเออเราเอาไปเฮ็ดเาเอาไปครัวครัวเผ็ดครัวเพ็ดครัวเพ็ดครัวเพ็ดครัวครัวเพ็ดแมง แมงแมงกุดจีตะกลับไปก,กลับกับก็คือกลับไม่ใช่ไปกลับแล้วตอนนี้เราก็หิวน้ำไหลตืมันห้องคือมันก็เมือตืดนะเออเดี๋ยวเอาซิเอาไปเห็ดครัวเออไปครัวเดี๋ยวไปเบ่งตอนเขาครัวเลยันหอดอยู่เงันแล้วเนี่ยน,นี่คือ ้ามันไม่เห um, <many S 2> ็นอ่ะใ่เมันเลยเอาสีใส่เออมาเลยเอาขีมันออกในขีมันเอาตัวนี้ออกตัวดำๆนี้ออกเอากลนมันออกเอาเอาแต่ตัวนี้ มาปูขัวเพชรเมนูเมนูแมงกุฎจีทีงัวทีควายคือที่เส็บเป็นก็คือที่เส็บเส็บแน่นอนระดับเชฟอย่างฉันเห็ดนี่เนาะอันที่เราได้ใครที่ยังบโบ้จักอ่าแมงกุฎจีเนาะเบิ่งเรื่อยป่าป่าอบล่าง อันนี้บูฮูเขาเอ,อิร์นบ,บูฮูเขาเอิรนมาไม่ยังอ่ะอันนี้คือเว่นนะเออทุกคนเห็นไม่ยังติดอยูน่นี้ค่ะบบลฉันซื้อหนึ่งร้อยกรัมเพียนกินมือนี่น่ารักมากๆเลยเป็นดาสสตดเอ้าทำไมไม่ฟูก,กัส นี่ชง <laughs> แมงแมงแบบไหนกุดจีกุจีจขี้ควาเออขี้งัวเนาะอันนี้มันจะเป็นตัวน,นยๆถขาเป็นขี้ควาเนี่ยอาจจะในคนนี้นมันก็ยังน้อยอยู่นะเมอเสร็จแล้วก็จะไปเอาน้ำมัน แล้วล,ะละน้ำมันลเลยเอสิไปรักน้ำมันพื่อยู่บมีคนอยู่เลยมันก็เป็นทางที่ดีที่เดียวเชียวกับเราหัอก็ขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรเีินหลังนี้เนาะเขาสิขึ้นไปรัก นีไงมอสิยุนเข้ามาอยู่นะคะ น้ำมันพืชกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็จะไปขัวไปตัมักเพ็ดเพื่อขัวมันนะอันนี้คือเหยือที่เราหลักอยู่ป่าเออ <c oughs> อยู่บ้านนอกมันก็ต้องสอกกินหิตามธรรมชาติเพิ่งพาธรรมชาติลาย ถ้าไม่มีธรรมชาติเขาก็แบบเอออยู่อยู่บ่ไดเอ,อด <laughs> นี่คือน้ํามันที่ฉันไปนลักอยู่ที่เหอนหลังนั้นนะแล้วตอนนี้ฉันก็จะทําการนั่เข้าเข้าไปตอนนี้เราก็ทําการตามาเพชรบำให้มันมเละ คือครัวมันซื่อๆเนาะใบมะกรูดเอาพผิกที่ไม่เอาใส่เลย ที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็คือผัดเผ็ดผัดเผ็ดแมงกุจีเสียบมิติเจ็บหลายที่เรียบร้อยแล้วน,นั่น,นกนินกับข้าวเหนียว กรบอกโอ้นะเศษตะบ๊บะบสปาใบขี้หูยังมือในเพชรขั้วกรอบมากงามุกสวยมึไม่อาจจะไม่นิดนึงแล้ก็เสร็จแล มาจุกลงกันก็มามาให้คุณผู้ชมดูแซบเบอร์มากเลยคือแบบว่ารสชาติมันแบบมึงบอกว่าแซบเบอร์จะกินเถื่อแล้ว มาเยอะมากินขา้าวมากินข้าวสวยั้งหังอ่อมันผัดเผ็ดแมงกุชดีเดอง ขอบดอกมุมน <c oughs> <c oughs> ี่เนาะ จีขีควายยัวย่วจ้าผักขี่หุดผักขี่หุดจืดยัวย่วจ้าหมวอักเทียมขวยัวยั่วจ้าเขาเหนียวยั่ว,วจ้า บ้าแล้วพอฝนะากติดตาม<ะ>อืมต้อเดีอยกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนเดิมอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชนะร์กดติดตามนะเพื่อ<น>เป็นกำลังใจเฮ็ดลิปต่อไปนะคะก็ <c oughs> <c oughs> ขอบ๊ายบายขอลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดติดตามซับสไคร้ให้เนเดอ